มูลนิธิกาญจนบารมี จัดโครงการมหกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสตั้งแต่อายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ฟรีในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ณ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เมื่อเวลา แปดนาฬิกา นายวิจิตร พาพลงาม นายอำเภอคลองใหญ่ นายอาภากร เจริญผล นายกอบต.คลองใหญ่ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และผู้ที่เข้าตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โครงการมหกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมูลนิธิกาญจนาบารมี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ โรงพยาบาลคลองใหญ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสม ประจำหมู่บ้าน และหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น โดยมีสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปี จำนวนมาก เข้าร่วมรับบริการทั้งหมด สองร้อย ราย นำโดยนายแพทย์ผดุงสิทธิ์ ละไมเกต ผู้นำมูลนิธิกาญจนบารมี นายแพทย์สลาวุธ บุญยฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองใหญ่ นายพนพร หานเหี้ยม นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการรักษาการในตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ พร้อมสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคลองใหญ่ให้การต้อนรับคณะสำหรับการจัดโครงการมหกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้เพื่อต้องการให้สตรีที่อยู่ห่างไกลและมีปัจจัยเสี่ยงต่อการป่วยด้วยมะเร็งเต้านม ได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรกฟรีด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ เป็นการกระตุ้นเตือนให้ความรู้เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง อาการของโรค โดยมีการสอนการตรวจเต้านมด้วยตนเองก่อน โดยจะมีทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้กับสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ซึ่งหากพบโรคจะมีการส่งต่อเพื่อรักษาตัวในโรงพยาบาลของรัฐต่อไป อย่างไรก็ตามการจัดโครงการมหกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ครั้งนี้ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก นอกจากจัดให้โครงการในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ระหว่างวันที่ แปด และ เก้า พฤศจิกายนแล้ว ยังได้มีการจัดในพื้นที่จังหวัดตราดมาแล้ว ส่วนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่มีผู้เข้าร่วมและสนใจมากกว่าพื้นที่อื่นๆอีกด้วยค่ะ โดยทางโครงการมหกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านมได้กำหนดไว้ตามเป้าหมายจำนวน สองร้อย คน วันแรกจะมีผู้สนใจร่วมตรวจกว่า หนึ่งร้อย คน โดยจะใช้เวลาเริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา และวันที่สอง เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกาต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน